อุ้ยเกมบักเกมบัก อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แล้วก็อยู่ในช่อง Dark OK เวนกันได้อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นเป็น อะไรกันดีอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็น อะไรดีวะ ไวแจ็คกันนั่นเองวันนี้เราจะ มาเล่นเป็นไวแจ็คนะคะทุกคน
He's already become a coward. A coward is not worthy of such a contest.
โอเคเราจะมา เล่นเป็นไวแจ็ค เราจะมาเล่นเป็นไวแจ็คกัน มา อย่างแรกเราต้องเอาบัตรไว้แจ็คก่อน ไว้ เอาบัตรไว้ ไหนวะ ไหนวะ ไอเทมบัตรบทบาท เอ้ย ไปบัตรบทบาท โอเค เอาไว้กี่บัตรดี เอาประมาณ1 2 3เอา5 บาทพอ โอเค
ปู่ไปซื้อชุดบอลมา3ชุด
โอเคแล้วหมดแล้วเนาะ โอเคไป มาเล่นเลย เอาบทบาทผู้เชี่ยวชาญนะ ใช้บัตรก่อน เอ้ย ไม่ใช่ช่างประปา ไหนวะ ไว้เนี่ย โอเค ไป เล่นเลย โอ้ยเวล10แล้ว
สามตาติดเห็นพูดไม่นักหนา
โอเคทุกคนตอนนี้ไอ้นี่เริ่มเวล10แล้ว เนี่ยไอเนี่ย เวล10แล้วเนี่ยไอที่มันเดินตามผมเนี่ยไอ UFO เนี่ย เวล10แล้วนะ เวลสูงสุดแล้ว เวลสูงสุดที่มีแล้วอ่ะผมเสียไปตั้ง 2,000 ดาวทองอ่ะ ผมเสียไปตั้ง 2,000 ดาวทอง โอเค ได้ไปไว้แจ็คสักทีไม่ใช่ผมเสียไปตั้ง 2,000 คุกกี้2,000 คุกกี้ 8,000 คุกกี้เลยเนี่ยผมเสียคุกกี้ไป แล้วตอนนี้ผมมีประมาณ 2,000 แล้วไม่ใช่ 20,000 20,000
แม่นแล้ว ก่อนกำลัง
โอเค
ตกเลย
พันสัญญา ไปเล่นแบ็คแจ็คคลิปหน้าเล่นแบ็คแจ็ค
แล้วก็บอกมันเจ็บคอ
โอเค
จะขาด
เล่นแบ็คแจ็คคลิปหน้าตอนนี้เล่นไวแจ็คก่อน ทุกคนดูดีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีฟ้า ก่อนมันเป็นฟ้า เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลกนะแปลกแปลกแต่แก้ไฟน่าจะเป็นคนดี น่าจะเป็นคนดีจริงๆอันนี้เอาปุ่มมาสายมาลืมบอกเอาปุ่มมาสายมา ปุ่มไร้สาย ใคร report เองปะเนี่ยเฮ้ย มีโจ๊กด้วยเอาเลยไง
คนที่ช่วยขอบคุณที่ช่วยสีเขียว เขียวในอำเภอค่ะ
โอเคโหวตสีม่วงไป
ไอ้บัวบ่นอะไรอ่ะ
เขียวในอำเภอเนาะ
ขอพี่ก่อน
ตัวเหรอ
เดี๋ยวนายอำเภอ พี่ผมกำลังเป็นรางวัลเลยครับ อยากเอา นี่ เป็นหมอ
มี
ว่าไม่ เฮ้ยมึงอย่าหูไม่
เดามั่วได้ปะ เดาผิดอีกกู
อะไรเนี่ยไอ้
โอเค มา เราจะได้เป็นบทแล้ว เอ้ากลาง อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นอยู่รอด
อะไรมีค่าไปกว่าชีวิตของฉัน
โอเค ไป เผลอบอกหมด ทุกคนผมเผลอบอกหมด โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แฝงมันไม่เดาหรอกเชื่อดิ เขารู้กันหมดแล้วไอ้บ้า ไอ้บ้า เกรแจ็คโอ้ มันมีเกรแจ็ค ต้องเรียกคนมาดู เสร็จเรียบร้อย ไปทำ quest ต่อ ทำ quest ในห้องไฟ คือตามหาคนที่มันดูแปลกๆ
หมอใช่ไหม ใครได้เป็นหมอมาชุบหน่อย ได้ชุบหน่อย
ผมบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตายตอนนี้เนี่ย เฮ้ย แฝงมุดท่อว่ะ
รอก่อน ตามคุณนะ หมอ แม่พ่อบอกยัง สวัสดีครับ ไม่รอหมอหรอคะ
ที่เขียนตัวคือซีโก
ไปครับไปครับ
แล้วทุกคนคงเห็นแล้วตาทองดูโผล่แล้วใช่ไหม คงเห็นแล้ว
ฮัลโหลค่ะคุณพีท
คุณคิมครับ ผมอยู่หน้าบ้านนะครับ ขอเจอผมหน่อยได้ไหมครับ
หน้าบ้านคุณตุลเหรอคะ
ครับพอดีผมเข้าไปไม่ได้นะครับ เจ้าของบ้านเข้าไป คุณคิมมาได้
ผมว่าไอ้คนที่มาเป็นไวท์แจ็คน่าจะเป็นคนที่มากดปุ่ม เอาไอ้ข่าวหน้าหมา เอาไอ้ข่าวนินจา ไอ้ข่าวนินจาเว้ย อู้ แล้วทุกคนแล้วว่าคลิปนี้ได้จบลงไอ้คลิปเท่านี้เถอะเออเดี๋ยวผมมารับไอ้นี่ก่อน เออนี่คลิปนี้มันดูแบบ เออ อ่ะ เอาอีกอ่ะ เอาเข้าไป
ป้าก็จะเข้ามาช่วยเชียว
20863 เออ
ป้ากินข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
อ่ะ ทุกคน
เรียบร้อยลูกไป
ทุกคนได้มองอะไรอย่างหนึ่งไหมข้างบนอ่ะ
ไปทำงาน
ข้างบนอ่ะ ข้างบนอ่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแต่ตรงดาวทองอ่ะ ทุกคนเห็นไหมผมมีดาวทอง231ดาวทองอ่ะ เออ
เขาไม่ได้แค่เกลียด
Super Pass F8 ผมซื้อหมดแล้วสองอันครับผู้
โอ้ย
เฮ้ย
เขาโกรธหรือว่า เขาโมโหมากๆแล้วก็คงไม่ยอมให้หนูไปเจอหน้าเขาอีกเลย ก็หมายความว่าเราต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับของเราเลยเหรอ
พรุ่งนี้เช้าผมจะมาเล่นเป็นแบ็คแจ็คนะครับ บุย บอย เออ <laughs> จริง
เล่นเกมก็ต้องออกไปเล่นหน้าบ้าน
ผม
ทำไม
เน็ตกาก
เดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม
เล่นหน้าบ้านบางทียังต้องใช้ 1 ใน
เอ๊ะ
6 ไปป่า
โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบลงกันแค่เท่านี้นะครับ บาย บาย